สวัสดีค่ะ หมอป๋อม Belix Dental นะคะ คุณพ่อคุณแม่อาจจะเคยสงสัยว่าลูกน้อยทำไมแปรงฟันยังไงก็ยังไม่สะอาดมาจากข้อมือของเด็กเองค่ะ ในเด็กเล็กนะคะ ยังมีพัฒนาการของกล้ามเนื้อฝ่ามือ กล้ามเนื้อนิ้วและกล้ามเนื้อของข้อมือเนี่ยที่ไม่แข็งแรงพอค่ะทำให้เด็กเนี่ยไม่สามารถที่จะควบคุมการจับแปรงสีฟันได้แน่น อาจจะควบคุมกล้ามเนื้อข้อมือในการพลิกไปพลิกมาแปรงฟันได้ไม่ทั่วถึงและแปรงได้ไม่ดีพอเหมือนผู้ใหญ่ค่ะ สามารถที่จะจับดินสอปากกาแล้วคัดลายมือตัวบรรจงตัวเล็ก ๆ ได้สวยงามเมื่อไหร่ อันนั้นแหละค่ะแปลว่าเด็กสามารถที่จะควบคุมกล้ามเนื้อและมีพัฒนาการของกล้ามเนื้อและข้อมือที่แข็งแรงเพียงพอเคล็ดลับที่ป๋อมอยากมาแชร์ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยให้ลูกน้อยแปรงฟันได้ดีขึ้นนะคะ 1. ใช้แปรงสีฟันที่มีด้ามจับขนาดใหญ่ค่ะ เพื่อให้เด็กเนี่ยกำได้แน่น ดังนั้นเวลาเราจะซื้อแปรงสีฟันให้ซื้อแปรงสีฟันที่ใหญ่เพียงพอที่กล้ามเนื้อฝ่ามือของลูกน้อยเราจะกำได้แน่นด้วยมือของเขาเอง ให้ลองสังเกตค่ะ เวลาเราให้ลูกปัดเม็ดเล็กๆหรือข้าวสารเม็ดเล็กๆลูกเราจับแล้วยังไงก็หล่น ดังนั้นแปรงสีฟันที่เล็กๆลูกเราก็จะจับแล้วควบคุมได้ไม่ดี ข้อ 2 ค่ะ ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยจับข้อมือเด็กโดยที่ให้เด็กจับแปรงสีฟันด้วยตัวเองนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่เอามือของเราจับทับมือของเด็กตอนจับแปรงสีฟัน แล้วก็ขยับมือหมุนไปหมุนมาเพื่อให้เด็กเนี่ยได้เรียนรู้ทักษะการหมุนข้อมือและการขยับกล้ามเนื้อที่ถูกต้อง และข้อ 3 นะคะ อาจจะหาแปรงสีฟันไฟฟ้าสำหรับเด็กให้เด็กใช้ค่ะ แล้วสุดท้ายจบด้วยการแปรงฟันซ้ำให้เด็กเพื่อเก็บตกรายละเอียดที่เด็กน้อยยังไงถึงจะทำดีแค่ไหนก็ทำได้ไม่100%ค่ะ ถ้ามีคำถามเกี่ยวกับสุขภาพช่องปากในการดูแลลูกน้อย สามารถคอมเมนต์หรือว่าโทรมาสอบถามที่ Belix Dental ได้เลยนะคะ ป๋อมและทีมงานยินดีที่จะให้คำตอบมาพูดคุยกันนะคะ